ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้า Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบหก ฝ่ามือหยินหยางนกยูงสิงโต สิ่งที่เกิดขึ้นบนสนามประลองดูเรียบง่าย แต่การต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายเริ่มขึ้นตั้งแต่การโจมตีด้วยคลื่นเสียงค้อนคู่นั้น แมมม็อบใช้คลื่นเสียงสร้างโอกาสโจมตีให้กับตัวเองแต่ถังซานอาศัยการจู่โจมทางวิญญาณของเนตรปีศาจสีม่วงเพื่อถ่วงเวลาให้ตัวเอง และอาศัยคลื่นราชสีห์พยัคฆ์ทองบุกเข้ามาก่อน ถึงค่อยโจมตีคู่ต่อสู้ แม้ว่าร่างสูงใหญ่ของอสูรมารแมมม็อบจะเป็นที่พึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา แต่เนื่องจากร่างกายของเขาใหญ่โต ความยืดหยุ่นของเขาจึงขาดไป ถังซานจึงจับจุดอ่อนของอีกฝ่ายได้จึงโจมตีในฝ่ามือเดียว ด้วยความแข็งแกร่งของถังซานย่อมไม่กล้าปล่อยให้ค้อนหนักของฝ่ายตรงข้ามกระแทกเข้า และในมือของเขาไม่มีอาวุธ นั่นก็เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบกับความยืดหยุ่นของตนเอง แต่แค่การใช้มือโจมตีของถังซานก็ป้องกันได้ง่ายๆงั้นหรือ ความรู้สึกของแมมม็อบนั้นลึกซึ้งที่สุด ฝ่ามือที่ดูเหมือนเบาบางของถังซานประทับลงบนกล้ามเนื้อหน้าอกที่แข็งแรงของเขา เดิมทีในความคิดของมัน การโจมตีแค่นี้สำหรับมันแล้วไม่ต่างอะไรกับการเกาอาการคันต่อให้คู่ต่อสู้เป็นยอดฝีมือระดับราชามารขั้นต้น ขอเพียงไม่เชี่ยวชาญในการโจมตีหรือถือศาสตราวุธศักดิ์สิทธิ์ การจะทำร้ายเขานั้นเป็นเรื่องที่ยาก ยิ่งไม่ต้องพูดถึงคู่ต่อสู้เป็นเพียงมนุษย์ตัวเล็กๆคนหนึ่ง แต่ว่ารอจนถังซานเด้งกลับ เขาก็ร่วงลงพื้นตามไปด้วยขณะที่มันกำลังจะโจมตีต่อมันก็รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง ภายในหน้าอกของมัน หัวใจที่แข็งแรงและทรงพลังของเขาพลันระเบิดออกมาในทันทีจากนั้นแมมม็อบก็รู้สึกว่าหัวใจของเขาบีบรัด หัวใจเป็นศูนย์กลางหลักของการสูบเลือด และหัวใจที่ร้อนและเย็นปรากฏเกือบจะในเวลาเดียวกัน หัวใจที่ถูกจู่โจมมันส่งผลกระทบโดยตรง ต่อการไหลเวียนของพลังทางสายเลือดในร่างกายของเขา ไหนเลยจะไล่ตามได้และมันก็ตกลงบนพื้น มันระเบิดในหัวใจของเขา และโจมตีร่างกายของเขาอย่างแปลกประหลาดจากนั้นความร้อนและพลังทางสายเลือดในร่างกายของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวใจของเขารู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรง ทำให้ใบหน้าของเขาซีดลงและสีทองเข้มบนผิวของเขาก็มืดลงทันที มันเป็นไปไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้น มนุษย์มันทำได้ยังไง ดวงตาของแมมม็อบเต็มไปด้วยความประหลาดใจ และถังซานในตอนนี้ก็กำลังสังเกตความเปลี่ยนแปลงของแมมม็อบเช่นกันเมื่อเห็นสีหน้าของอีกฝ่ายเปลี่ยนไป ลมหายใจก็ลดลงในพริบตาเขาก็รู้ว่าตนเองทำสำเร็จแล้ว ฝ่ามือที่ดูเหมือนเบาและบางนั้นมันจะป้องกันได้หรือ ฝ่ามือนั้นเรียกได้ว่ารวบรวมพลังหลายอย่างของถังซานได้ ในฝ่ามือนั้นมาพร้อมกับความสามารถทางสายเลือดของถังซานสามอย่างได้แก่การเปลี่ยนแปลงนกยูงพยัคฆ์สิงโตและจักรพรรดิย่าเงินคราม ผลของการแปรสภาพพยัคฆ์ราชสีห์คือจิตราสีทองของพยัคฆ์ราชสีห์ กลืนกินพลังป้องกันอันแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อที่แข็งแรงของแมมม็อบไปส่วนหนึ่ง ทักษะเสวียนเทียนกลืนกินพลังทางสายเลือดไปส่วนหนึ่งจึงทำให้พลังป้องกันบนหน้าอกของมันอ่อนแอลง จากนั้นก็ฉวยโอกาสนี้พลังห้วงมิติของนกยูงปรากฏขึ้นและโจมตีด้วยฝ่ามือ ถังซานข้ามผ่านห้วงมิติโดยตรงเข้าไปในหน้าอกของแมมม็อบส่วนจักรพรรดิย่าเงินคราม มันได้ปลดปล่อยกลิ่นอายของจักรพรรดิย่าเงินครามที่ดูดซับพลังจากเทียนหยางและหยินปฐพี ตอนนี้จักรพรรดิย่าเงินครามของถังซานสมส่วนแล้วตราประทับของจักรพรรดิย่าเงินครามถูกแทนที่ด้วยพลังหยินและหยาง แต่ในนั้นยังมีกลิ่นอายของจักรพรรดิย่าเงินครามเป็นกาวเพื่อรักษาเสถียรภาพ เมื่อถังซานกระตุ้นตราประทับของจักรพรรดิย่าเงินครามพลังหยินและอย่างนี้ก็จะปรากฏในการโจมตีของถังซาน ดังนั้นพลังแห่งห้วงมิติที่ถูก teleport เข้าไปก็คือพลังหยินและหยาง อสูรแมมม็อบไม่ได้ทำอะไรมากมายเท่าถังซานถังซานสามารถใช้โชคบวกกับจักรพรรดิย่าเงินคราม เพื่อถ่วงสมดุลของพลังหยินและหยางได้ดังนั้นกลิ่นอายของหยางและหยินที่เย็น จึงแผ่ซ่านไปทั่วหัวใจของอสูรแมมม็อบ แม้ว่ากลิ่นอายทั้งสองนี้จะไม่แข็งแกร่งมากนักแต่พวกมันล้วนมีคุณสมบัติสูงสุด หากมันมีประโยชน์อย่างอื่นด้วยพลังป้องกันที่แข็งแกร่งอสูรแมมม็อบยังสามารถแบกรับมันได้หรือไม่ แต่ผลของมันอยู่ที่หัวใจมันย่อมมีผลกระทบอย่างมาก ดังนั้นฝ่ามือที่ดูเหมือนเบาบางของถังซานพูดให้ถูกก็คือฝ่ามือหยินหยางของนกยูงสิงโตพยัคฆ์ พูดง่ายๆก็คือฝ่ามือสามแปรผันสามการเปลี่ยนแปลงในฝ่ามือเดียว พลังหยินและอย่างนี้ถังซานมีเพียงความเข้าใจเบื้องต้นเท่านั้น พลังที่ประทับตราเองก็ไม่แข็งแกร่งมากนักแต่พลังทางสายเลือดทั้งสามนี้ล้วนแต่เป็นพลังระดับปฐพี และสายเลือดระดับหนึ่งอย่างแท้จริง การป้องกันของแมมม็อบนั้นแข็งแกร่งมาก หากเป็นเผ่าอสูรธรรมดาหากถูกฝ่ามือของถังซานไม่ต้องเพิ่มพลังหยินหยาง เพียงแค่ถูกพลังพยัคฆ์สิงโตและจิตราสีทองบุกเข้าไปในร่างกายก็ต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย ถังซานไม่ได้ฉวยโอกาสไล่ตามฝ่ามือเมื่อครู่นี้ใช้พลังไปไม่น้อยเพราะพลังหยินและหยางถูกส่งออกไปส่วนหนึ่ง ความสมดุลจึงเกิดปัญหาขึ้นชั่วคราวเขาต้องสงบสติอารมณ์หยินหยางให้สงบลง การต่อสู้ในวันนี้ไม่สามารถใช้หยินและหยางได้อย่างง่ายดายอีกต่อไป พลังหยินและหยางที่เขาได้รวบรวมมาก่อนหน้านี้มีจำกัดถึงแม้ว่าตอนนี้จะเริ่มดูดซับพลังหยินและหยางในอากาศผ่านตราประทับแล้วก็ตาม แต่พลังธรรมชาติที่บริสุทธิ์และพลังหยินถึงปฐพีธรรมดานั้นไม่มากนักหากคิดจะยกระดับขึ้นมาก็อาจจะช้าไปมาก ด้วยสภาพของเขาในตอนนี้ฝ่ามือสามแปลผันนี้สามารถใช้วันละครั้งได้ก็ถือว่าดีแล้ว แต่สำหรับการต่อสู้ในวันนี้ฝ่ามือนี้ก็เพียงพอ ถังซานเอามือไพล้หลังมองแมมม็อบที่อยู่ตรงหน้าอย่างเงียบๆเขาอยากจะดูว่าด้วยการป้องกันของแมมม็อบจะยังสู้ต่อไปได้หรือไม่ ตูมค้อนหนักด้ามหนึ่งตกลงสู่พื้นตามด้วยอีกอันหนึ่ง อสูรแมมม็อบเอามือกุมหัวใจคุกเข่าลงข้างหนึ่งหอบหายใจอย่างหนักหน่วง แสงสีทองเข้มบนผิวของมันปรากฏออกมาใบหน้าของเขาซีดเผือกเหงื่อไหลลงมาจากหน้าผากของเขาอย่างต่อเนื่อง การเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันนี้ทำให้ทุกคนเงียบลงทันที อสูรแมมม็อบสูงเจ็ดเมตรต่อให้หมอบลงร่างกายก็สูงกว่าถังซานมากแต่ในเวลานี้ มนุษย์น้อยที่สวมหน้ากากที่ดูไม่สะดุดตาบนสนามประลองนั้นลึกล้ำจนยากจะคาดเดาในสายตาของผู้ชมทั้งหมด มันเป็นไปได้ยังไง แค่มองหน้าก็ทำให้แมมม็อบสูญเสียความสามารถในการต่อสู้ไป แมมม็อบไม่ใช่ตัวเลือกยอดนิยมในการออกรายการหรอกเหรอ ตอนนั้นเองถังซานก็ขยับตัวมันพุ่งเข้าหาแมมม็อบอย่างรวดเร็วแมมม็อบก็รู้สึกถึงการมาถึงของถังซานเช่นกัน มันกางมือออกโดยไม่รู้ตัวและคว้าตัวถังซานแต่หน้าอกกลับเกิดความหวั่นไหวอย่างรุนแรง การกระตุ้นของพลังหยินและหยางทำให้หัวใจของแมมม็อบบีบเป็นก้อนกลมๆพลังของเขาว่างเปล่าในทันที ถังซานเคลื่อนไหวดุจะเงาพรายก้าวผ่านแขนที่กำยำของแมมม็อบมาถึงตรงหน้าเขามือขวากดลงบนหน้าผากของเขา จากนั้นเสียงพลังจิตก็ดังขึ้นข้างหูของมันยอมแพ้เถอะ ข้า เมื่อสัมผัสได้ถึงฝ่ามือที่มั่นคงและเย็นเยียบบนหน้าผากแมมม็อบก็เงยหน้ามองถังซาน แววตาฉายแววไม่เต็มใจแต่ไม่นานก็ถูกความกลัวแทนที่ ฝ่ายตรงข้ามสามารถส่งผ่านพลังเข้าไปในหัวใจของเขาได้หรือว่าเขาจะไม่สามารถเข้าไปในสมองของเขาได้ ถ้าพลังประหลาดนั่นเข้าไปในสมองไม่ใช่ว่าเขาต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยหรอกหรือ ข้ายอมแพ้แล้วแมมม็อบก้มหัวลงอย่างหดหู่ กลุ่มสามหมายเลขหกชนะผู้ตัดสินประกาศการสิ้นสุดของการแข่งขัน นี่เป็นผลลัพธ์ที่ไม่มีใครคาดคิดมนุษย์ที่อ่อนแอสามารถเอาชนะแมมม็อบที่ทรงพลังได้นี่มันเหลือเชื่อเกิน แต่ทุกอย่างก็อยู่ตรงหน้าเขาเว้นเสียแต่ว่าแมมม็อบจะเสแสร้งและจงใจแพ้การแข่งขัน เจ้ามนุษย์นั้นมันมีพลังมากแค่ไหน ที่จริงถังซานก็ไม่อยากเอาชนะคู่ต่อสู้ให้เร็วขนาดนี้มันสะดุดตาเกินไป แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ อสูรแมมม็อบตนนี้มีความแข็งแกร่งพอที่จะท้าทายยอดฝีมือระดับราชามารอย่างแน่นอน อีกทั้งพลังป้องกันของอีกฝ่ายที่หนายังแข็งแกร่งอย่างยิ่ง หากคิดจะเอาชนะคู่ต่อสู้จะต้องเอาชนะอย่างน่าพิศวง อีกทั้งเขามีโอกาสเพียงครั้งเดียว หากไม่สำเร็จด้วยพลังฝีมือในปัจจุบันของเขา นอกเสียจากว่าจะต้องกระตุ้นจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง ไม่เช่นนั้นแล้วละก็เขาไม่มีทางที่จะชนะได้ ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ไม่มีอะไร ระหว่างการชักนำจิตสำนึกและชัยชนะอย่างรวดเร็ว มันต้องเลือกอย่างหลังอย่างน้อยก็ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าตนใช้พลังอะไร อย่าขยับเดี๋ยวข้าจะช่วยรักษาเจ้าเอง ถังซานกล่าวเสียงทุ้มต่ำ พร้อมกันนั้น มือขวาของเขาก็เคลื่อนจากหน้าผากของแมมม็อบไปยังไหล่ของเขา ทักษะเสวียนเทียนในร่างโคจร ตราประทับของจักรพรรดิย่าเงินครามและตราประทับนกยูงก็โคจรไปพร้อมๆกัน ไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีนกยูงห้วงมิติ เขาก็ไม่สามารถส่งผลกระทบต่อภายในผ่านร่างกายของอีกฝ่ายได้ ในที่สุดพลังหยินและหยางที่หมุนวนอยู่ในหัวใจของแมมม็อบก็ถูกดึงออกมา และกลับคืนสู่ร่างของถังซาน นี่ไม่ใช่ว่าถังซานมีเจตนาดีต่ออสูรคู่นี้ การรักษาคู่ต่อสู้ของเขาอย่างแรกเขาเพียงเพื่อถอนพลังหยินและหยางอันล้ำค่าของเขา เพื่อฟื้นฟูพลังสามแปรผันของฝ่ามือนั้น ประการที่สองเขาไม่ต้องการที่จะทิ้งร่องรอยและหลีกเลี่ยงการถูกค้นพบความสามารถของเขา เมื่อปราศจากอิทธิพลของหยินและหยาง ร่างกายของแมมม็อบก็กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง หัวใจของเขาสูบฉีดเลือดอย่างทรงพลัง และเขาเองก็สามารถฟื้นฟูความสามารถในการเคลื่อนไหวได้อีกครั้ง นอกจากความอ่อนแอเล็กน้อยแล้ว ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เจ้าบอกข้าได้ไหมว่าเจ้าใช้พลังอะไร แมมม็อบค่อยๆลุกขึ้นยืนและเก็บค้อนคู่ของเขา ถังซานยักไหล่กล่าว ไม่มีอะไร พอพูดจบถังซานก็หันกายเดินลงเวทีไป ฝ่ามือเมื่อครู่ของเขาสามารถอธิบายได้นี่เป็นสิ่งที่เขาคิดขึ้นมาชั่วคราว จุดที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาคือการมีสายเลือดหลากหลาย และวิธีการใช้พลังทางสายเลือดเหล่านี้หลายอย่างรวมกัน มันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการปรับปรุงความสามารถในการต่อสู้ของเขา ในขณะเดียวกัน ผู้แข็งแกร่งที่เฝ้าดูการต่อสู้ไม่สามารถมองออกถึงเบาะแส และไม่สามารถสอบถามฝ่ายตรงข้ามว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร เขาจำเป็นต้องปกปิดความจริงอย่างมาก แล้วตนจะอธิบายให้แมมม็อบฟังได้อย่างไร แมมม็อบก้าวตามไปและรอยยิ้มที่ไร้เดียงสาก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาอีกครั้ง ข้าชื่อเหมาเหวินอู่แล้วเจ้าชื่ออะไร เขาไม่ได้แนะนำชื่อของเขาก่อนการแข่งขันแต่ตอนนี้เขาพ่ายแพ้แล้วเขาคิดว่ามนุษย์คนนี้มีคุณสมบัติที่จะรู้ชื่อของเขา ข้าชื่อชูรา ถังซานเอ่ยชื่อตัวตนนี้ออกมาให้มัน ผู้ชมต่างส่งเสียงโห่ร้องดังกึกก้องการต่อสู้ครั้งนี้ดูแปลกไปชั่วขณะเสียงจากผู้คนนับแสนคนทำให้ทั่วทั้งลานกว้างบรรพบุรุษมีเสียงดังมาก เมื่อเห็นถังซานจากไปอย่างรวดเร็วสีหน้าของเหมาเหวินอู่ก็ดูน่าตื่นเต้นเล็กน้อย ตอนแรกเขาคิดจะปลอมตัวเป็นหมูกินเสือแต่คิดไม่ถึงว่าจะกลายเป็นหมูจริงๆแม้ว่าก่อนเริ่มการแข่งขันเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะสามารถคว้าอันดับต้นๆได้แต่ในความเห็นของเขาการออกจากกลุ่มก็ไม่ใช่เรื่องยาก ตนเองไม่คาดคิดว่ามันจะกลายเป็นการล่องเรือประเด็นก็คือตนพ่ายแพ้อย่างลึกลับเกินไป หลังจากที่พลังหยินและหยางในร่างกายของตนหายไปไม่นานมันก็กลับมาเป็นปกติไม่ต่างอะไรกับการถูกโจมตี ดังนั้นการต่อสู้เมื่อครู่นี้จึงคล้ายกับการแข่งขันปลอมแล้วเขาจะอธิบายยังไงเมื่อกลับไป ปู่ของเขาจะตีเขาจนตายหรือไม่ มันจบแล้วอสูรแมมม็อบบ่นในใจ ถังซานไม่สนใจว่าเหมาเหวินอู่จะคิดอย่างไรหลังจากลงจากเวทีเขาก็กลับมายังเขตรอรบที่เดิมเพื่อรออย่างเงียบๆเนื่องจากพื้นที่รอการรบของเขามองเห็นเพียงการแข่งขันบนลานประลองหมายเลขหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นแม้ว่าภายในสนามจะมีเสียงโห่ร้องมากมายแต่ผู้คนที่นี่ก็ไม่ทราบสถานการณ์ของเวทีหมายเลขสาม จึงไม่รู้ว่าถังซานเอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งได้เป็นไงบ้างแมวตัวใหญ่ถามเสียงเบาต้อนรับถังซาน ถังซานจูงแมวตัวใหญ่มาถึงมุมที่ไม่สะดุดตาของเขตรอรบจากนั้นก็เอ่ยเสียงเบาว่าชนะ เขาไม่ได้บอกว่าเขาชนะและคู่ต่อสู้แบบไหนในใจของเขายังคงคิดถึงกระบวนการโจมตีด้วยฝ่ามือนั้นอยู่ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาพยายามผสานความสามารถทางสายเลือดหลายๆอย่างเข้าด้วยกันแต่ไม่คาดคิดว่าผลลัพธ์จะออกมาดีขนาดนี้ อย่างไรก็ตามหากไม่มีพลังหยินและหยางที่กระตุ้นขึ้นชั่วคราวเพียงแค่อาศัยการเปลี่ยนแปลงของพยัคฆ์สิงโตและนกยูงเกรงว่า คงยากที่จะทะลวงผ่านการป้องกันของฝ่ายตรงข้ามได้แม้ว่าระดับการบ่มเพาะของเหมาเหวินอู่จะยังไม่ถึงจุดสูงสุดของนักรบระดับเก้า แต่ประสบการณ์การต่อสู้และเทคนิคการต่อสู้ของมันก็มีมากมายเขาถือได้ว่าเป็นชัยชนะที่น่าอัศจรรย์ เสียงโห่ร้องบนอัฒจันทร์หายไปอย่างรวดเร็วเนื่องจากการแข่งขันยังคงดำเนินต่อไป ผู้เข้าแข่งขันที่ตามหลังมาก็กำลังแข่งขันกันแล้วความสนใจของผู้ชมจึงเปลี่ยนไปตามไปด้วย ถังซานตกอยู่ในห้วงความคิดปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันหลังจากใช้เขตแดนสองขั้วมงคลมาก่อน การจะรวมสายเลือดต่างๆให้ดีขึ้นได้อย่างไรเพื่อปลดปล่อยความสามารถ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาต้องแก้ไขและยังเป็นทิศทางการฝึกยุทธที่สำคัญในอนาคตด้วย การที่จะเลื่อนขั้นเป็นระดับเทพนั้นยากยิ่งก่อนที่จะถึงระดับเทพหากต้องการเผชิญหน้ากับยอดฝีมือระดับเทพอย่างแท้จริง เช่นนั้นก็ต้องใช้วิธีอื่นที่จะทำให้ตนเองมีพลังระเบิดออกมาได้อย่างแข็งแกร่ง หลังจากดูการแข่งขันระหว่างแมวตัวใหญ่และเสี่ยวหมวยในวันนี้ เขาวางแผนที่จะไปที่ภูเขาสุริยันสวรรค์และภูเขาหยินปฐพีศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง การควบแน่นพลังหยินและหยางในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองนี้เร็วกว่าการฝึกฝนด้วยตนเอง หากสามารถยกระดับพลังหยินและหยางให้อยู่ในระดับหนึ่งได้พลังอันมหาศาลของตราประทับจักรพรรดิย่าเงินครามก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ตอนนี้หยินและหยางสามารถแนบมากับพลังใดๆได้ซึ่งเทียบเท่ากับความสามารถในการสนับสนุน แต่ถึงแม้จะเป็นเพียงตัวสนับสนุนก็ตามเป็นพลังหยางและหยินแม้แต่แมมม็อบทองคำก็ยังไม่สามารถต้านทานได้ พลังหยินและหยางได้รวบรวมพลังหลักของจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์ทั้งสองแห่ง และเขาสามารถปรับแต่งมันผ่านเขตแดนสองขั้วมงคลได้ถ้าเขาใช้มันได้ดีมันอาจกลายเป็นไพ่ตายที่ทรงพลังไม่ด้อยไปกว่าเขตแดนขั้วมงคล ไม่รีบมันต้องใช้เวลา ในระหว่างการฝึกฝนพลังหยินและหยางเขาไม่อาจถูกจักรพรรดิชั้นยอดทั้งสองค้นพบได้ ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงค่อยๆพัฒนาทีละขั้นเท่านั้น การแข่งขันดำเนินไปอย่างรวดเร็วและสถานการณ์ของศัตรูที่เท่ากันในรอบแรกไม่ค่อยเกิดขึ้น เนื่องจากเป็นรอบน็อกเอาท์ผู้เข้าแข่งขันทุกคนจึงมองการแข่งขันเป็นรอบสุดท้ายของพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงจริงจังมากและการต่อสู้ก็จบลงอย่างรวดเร็ว ได้เวลาลงสนามแล้วเสียงของแมวตัวใหญ่ขัดจังหวะความคิดของถังซาน สู้ๆถังซานกำหมัดแน่นโบกมือให้เขา ขอบคุณข้าต้องทำได้ เจ้าแมวตัวใหญ่สูดหายใจเข้าลึกๆดวงตาทั้งคู่พลันสว่างวาบและก้าวยาวๆออกไปด้านนอก เมื่อเทียบกับถังซานแล้วประสบการณ์ของแมวตัวใหญ่นั้นมากมายและมากเกินไป ตั้งแต่เกิดคนในครอบครัวได้บอกเขาว่าพวกเขาเป็นครอบครัวที่ถูกสาปแช่ง เขาจึงแข็งแกร่งที่สุดในหมู่เพื่อนของเขาเขาแสดงพรสวรรค์ที่น่าอัศจรรย์ออกมาตั้งแต่อายุยังน้อย อย่างไรก็ตามเผ่าพยัคฆ์ราชสีห์ถูกขับไล่ทรัพยากรในตระกูลจึงมีจำกัด แม้ว่าเหล่าผู้อาวุโสจะดูแลเขาอย่างดีแต่ก็ยังยากที่จะทำให้เขาอิ่มหนำและสำราญใจ เมื่ออายุมากขึ้นพลังของเขาเพิ่มขึ้นทุกวันเขาเริ่มรู้สึกถึงปัญหาทางสายเลือดของเขา ทุกครั้งที่เลือดของเขาปะทะกันเขารู้สึกเจ็บปวดและไม่อยากมีชีวิตอยู่ เหล่าผู้อาวุโสประหยัดค่าใช้จ่ายและใช้เงินเพื่อซื้อสมบัติสวรรค์เพื่อเติมเต็มพลังชีวิตของเขา เพื่อให้เขาอดทนต่อความเจ็บปวดที่เกิดจากความขัดแย้งทางสายเลือดและอดกลั้นสู้ต่อไป ถึงอย่างนั้นความแข็งแกร่งของเขาก็เติบโตอย่างรวดเร็วต่อมาด้วยโอกาสที่เขาได้รับรู้ทีหลังว่าโคลอสเซียมสามารถทำเงินได้ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะไปแข่ง ในความคิดของโคลอสเซียมเขาคือตระกูลพยัคฆ์ราชสีห์ที่หาได้ยากและยังมีทักษะการต่อสู้ที่มากด้วย ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ลังเลที่จะปล่อยให้เขาเข้าร่วมการแข่งขันและพวกเขาให้การรักษาที่ไม่ธรรมดา ด้วยความแข็งแกร่งของเขาเขาจึงค่อยๆสร้างชื่อเสียงในโคลอสเซียม ครั้งแรกที่เขาฆ่าคู่ต่อสู้ของเขาเขากลัวมากแต่พอคิดว่าในตระกูลยังมีคนมากมายที่รอเงินเพื่อเอาชีวิตรอด เขาทำได้เพียงให้หัวใจของเขากลายเป็นเย็นชา ไม่รู้ว่าเกิดหรือตายไปกี่ครั้งไม่รู้ว่าทิ้งรอยแผลเป็นไว้ตั้งมากมาย ความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นและค่อยๆพัฒนาขึ้นทุกวัน เขากลายเป็นอสูรที่โคลอสเซียมไม่อาจเอาชนะได้ในเมืองเคเรยี ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลังใจ